สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมาร้าน A.T.FISH อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ตลาดปลาจตุจักรเนาะ พอดีพี่เขาไม่อยู่ขออนุญาตถ่ายก่อนเลยนะครับ ก็มาอัปเดตปลาที่ร้านให้นะครับ หน้าร้านมีเป็นกำฟานะ กำฟามุกตาขาว แล้วก็ เป็นกำฟาแดงมุกนะฮะ ด้านหน้านี้เป็นตู้โชว์นะ ปลาตัวค่อนข้างจะมีไซส์นิดนึง น่าจะสัก 7 นิ้วได้ไหมเนี่ย 7 หรือ 8 นิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแดงมุกนะฮะกำฟ้า ไม่ยอมหันข้างเลย เราไปชมด้านในกันเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นลูก F นะครับ เนื้อทูโทนนะฮะ ขนาดปลาประมาณ 3 นิ้วครึ่ง แดงเหลืองนะครับ light mark ตาเหลือง ถัดมาตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ มุกเส้นใหญ่ หางใหญ่ด้วย ตัวนี้หัวยังดันไม่มากนะครับ ก็คงต้องไล่ตู้อีกสักนิดนะฮะ แล้วก็ด้านข้างต่อมา ตัวนี้ตาขาวมุกเหมือนกันเลยนะครับ เส้นใหญ่ ทรงเหมือนกันเลย อาจจะเป็นชุดเดียวกันหรือเปล่า ด้านนี้ อ้าว ปลาไปแล้วนะครับ ตู้ว่าง ส่วนด้านล่าง ตัวนี้เป็น มุกนะฮะ มุกเดินหัวเป็นเส้นเลย ตัวนี้เป็นแดงมุก light mark นะฮะ อ๋อ มีจางๆ mark หัวมีครบนะครับ แต่ตู้เขียนไว้ลูก F นะ ตอนแรกนึกว่า flowerhorn แต่ตู้เขียนไว้ว่าลูก F นะฮะ ส่วนด้านบนเหลือ อ๋อ หัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย 2 ตัวเลยนะปลามุกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูก F2 Tone นะฮะ โอ้โห ตัวนี้ก็เป็นลูก F ตาขาวนะครับ แดงมุก โอ้ย มันสะท้อนแสงผมไม่ได้มองกล้อง ตัวนี้ก็เป็นแดงมุกนะครับ โอ้ แต่เนื้อเหลืองนะ เนื้อเหลืองเข้าหน้าหมดเลย ต่อมาด้านในนะครับ อันนี้ยังเล็กๆอยู่เลย2 นิ้วกว่า เป็นทูโทนแดงเหลืองเหมือนกันนะครับมุกข้ามหัวแล้ว น่าจะยังไม่เต็ม3 นิ้วนะฮะตัวนี้ เขาสะท้อนน่ะสะท้อนแสง ตัวนี้ก็เหลืองเหลืองเข้มเลยนะฮะเหลืองเยอะเลย ไม่เต็ม3 นิ้วเหมือนกันนะครับเป็นแดงเหลืองเหมือนกันนะครับกำฟ้า ต่อมาด้านนี้โอ้หางใหญ่ ตาเหลืองนะครับ เป็นกำฟ้ามุกตาเหลือง ต่อมาด้านล่าง โอ้ ปลาขายไปหมดเลย ว่างเลยนะฮะ ก็มีตัวนี้โอ้ตัวนี้ก็ออกเหลือง อ๋อปลาลอกตัวนี้ กำฟ้าตาเหลืองเหมือนกันนะครับกำลังลอกเลยตัวนี้ เป็นแดงเหลืองแล้วก็ลอกด้วยนะครับ ด้านบนโอ้เป็นเนื้อเหลืองกันหมดเลยนะ อ๋อต่อมาด้านนี้นะครับ ตัวนี้แดงมุก วันนี้ไม่ทราบราคานะครับพอดีพี่เขาไม่อยู่ ตัวนี้ ตู้นี้ก็ขายไปแล้ว อ๋อวันนี้มีลูกปลารวมด้วยนะครับ มีลูกปลารวมแบ่งขายนะ เนื้อเหลืองก็มี เนื้อทูโทนแดงเหลืองชัดเจนก็มีนะครับ น่าจะเป็นกำฟ้าลูกเอฟทั้งตู้เลยนะคะ ตัวนี้มุกหน้าไปฟอร์มนะตัวนี้ก็เนื้อเหลืองหน้าไปฟอร์ม ไม่ทราบว่าพี่เขาขายเท่าไหร่นะพอดีพี่เขาไม่อยู่นะครับมีให้เลือก2ตู้ แก้มซึมแดงมาแล้ว ด้านหน้าเห็นด้านข้างแล้ว <laughs> เข้ามุมคืน น่าจะเกี่ยวกับอุณหภูมิอากาศนะครับ ผมดูปลายังไม่เต็มฟอร์มกันเลยนะส่วนใหญ่นะครับ น่าจะเกี่ยวกับอุณหภูมิอากาศช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยเนาะฝนตกหนักท่านที่เลี้ยงปลาหมอสีก็จะทราบกันดีนะครับช่วงนี้พูดง่ายๆคือช่วงปลา drop ช่วงปลาป่วยช่วงปลา drop เยอะนะครับ ปลาอาจจะยังไม่เต็มฟอร์มนะ แล้วก็มีคอมเมนต์สอบถามว่า ฮีเตอร์ควรใช้ไหมผมคิดว่าควรนะครับช่วงอุณหภูมิเหวี่ยงๆอากาศเย็นๆฝนตกนะครับหน้าฝนหน้าหนาว ถ้ามีติดไว้ก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีก็คอยดูอาการปลาเอาเนาะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ นี่ด้านข้างแดงเหลือง ผมถ่ายให้ชมอีกรอบแล้วกันเนาะ